ดีเจเพชรจ้า เสียใจที่ต้องตีลูก กลับบ้านเป็นห่วงกลัวลูกเจ็บ พอได้ฟังคำตอบถึงกับต้องกอดไทก้า ความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่กับการที่ต้องตีลูกเพื่อสั่งสอนในแต่ละครั้ง เมื่อเขาทำความผิดเป็นสิ่งที่คนเป็นพ่อเป็นแม่เสียใจ แต่ก็ต้องจำเป็นต้องทำ เช่นเดียวกับคุณพ่อลูกหนึ่งดีเจเพชรจ้า วิเชียร กุศลมโนมัย ที่ต้องอบรมสั่งสอนลูกชายเพื่อให้เขารู้จักหน้าที่ของตนเอง โดยล่าสุด 23 ธันวาคม 64 ดีเจเพชรจ้า โพสต์ภาพและวิดีโอของลูกชายคนเก่ง น้องไทก้า วัย 3 ขวบ ซึ่งเป็นวัยที่กำลังจะเข้าโรงเรียน แต่ในวันดังกล่าว ลูกชายจะต้องถ่ายรูปติดบัตรนักเรียน แต่กลับเจอเหตุการณ์ที่คุณพ่อเพชรจ้า ถึงกับต้องตีลูกชายเพื่ออบรมสั่งสอน โดยดีเจเพชรจ้าเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า ถ่ายรูปติดบัตรนักเรียนครั้งนี้ ร้องไห้เหมือนโดนน้ำร้อนลวก โดนป๊าป๊าตี โดนเข้ามุม เพราะป๊าป๊าไม่เคยบังคับไทก้าให้ถ่ายรูป แต่คราวนี้มันเป็นหน้าที่ของลูก ลูกต้องถ่าย เลยโดนหวดด้วยดินสอจิ๋วๆที่ยืมคุณครูมาไป3ที พาไปอบรมในห้อง2คน ใจคนเป็นพ่อนี่เสียใจนะที่ตี แม้ว่าจะไม่ได้ตีแรง แต่มันต้องอบรม โดนตีไปก็เริ่มมีสติ เข้าใจว่าเป็นหน้าที่ สุดท้ายกลับบ้านป๊าป๊าเป็นห่วงกลัวลูกเจ็บ เลยถามไทก้าว่าพ่อตีด้วยไม้จิ๋วเมื่อกี้เจ็บไหม โดยน้องไทก้าตอบว่ามันไม่เจ็บนะป๊าป๊าไม่เจ็บเลย ไม้เรียวที่บ้านอันยาวๆ อันนั้นน่าจะเจ็บกว่าไม้จิ๋วๆนะป๊าป๊าพอได้ฟังมันพูดพ่อก็ยิ้มออกแล้วกอดไทก้าบอกมันว่าลูกเก่งมาก แต่จะเก่งกว่าถ้าลูกไม่แหกปากเสียงดังนะครับ จบ เรียกว่าไม่รู้จะสงสารหรือเอ็นดูดี งานนี้มีแต่พี่ๆบอกเลยว่าจะรอดูคลิปวันที่เข้าโรงเรียนจริงๆ น้องไทก้าจะร้องหรือไม่ร้อง คนเป็นพ่อเป็นแม่คือลุ้นกันแบบนี้ทุกคน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ